สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ช่อง เผยแผ่ บารมี by โจ ภันธกานต์ ครับสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องเล่านะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง คุณแม่ชีจันทาเลิกยาม แห่งสำนักปฏิบัติธรรมวัดป่า ภูริทัตตะบ้านไร่พัฒนาตำบลดุอึ่ง อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด กับความเมตตาความสัมพันธ์ที่มีต่อ ท่านพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณ อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ เมื่อก่อนเนี่ยท่านพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณเนี่ย ก่อนที่ท่านจะบวชท่านได้เคยมาปฏิบัติธรรมอยู่กับ คุณแม่จันทาสมัยนั้นยังเป็นสำนักปฏิบัติธรรมภูริทัตตะนะครับยังเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ท่านได้พระอาจารย์สุริยัน จันทวัณโณนะครับได้มาปฏิบัติธรรมกับแม่จันทา ก็มีความปฏิบัติตั้งใจในการปฏิบัติ เพียรภาวนาด้านสมถกรรมฐาน แล้วก็มีครั้งหนึ่งท่านเกิดสภาวะจิตที่มันไม่สามารถรวมตัวได้ท่านก็อยากจะเร่งภาวนาให้จิตมันรวมตัวให้ได้มากที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วท่านก็ไม่สามารถที่จะรวมจิตได้ให้เป็นสมาธิได้ ท่านจึงได้มาปรึกษาแม่ทาว่าจิตมันทำไมไม่รวมเกิดอะไรขึ้นแม่ทาก็เลยได้ให้อุบายไปว่าวิธีการเนี่ยก็คืออย่าไปเร่งมันแต่ให้ทำต่อเนื่องปฏิบัติจิตภาวนาให้ต่อเนื่อง ให้สติอยู่กับกายให้ต่อเนื่อง จนท่านสามารถปฏิบัติจิตของท่านได้ จนสามารถรวมเป็นสมาธิได้ ภายหลังท่านมีสมาธิที่ดีขึ้น ท่านก็สามารถที่จะเริ่มรู้เห็นสิ่งลึกลับลี้ลับต่างๆได้อานุภาพอัศจรรย์ทางจิต ของท่านพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณ ภายหลังท่านก็มีโอกาส ได้ลาสิกขา ได้มีโอกาส ไปบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในบวรพระศาสนานะครับแล้วก็ได้ไปจำวัดอยู่แถวอำเภอจัตุรัส แล้วก็ย้ายมาอยู่วัดประจำณปัจจุบันก็คือวัดป่าฉับ พันนรังสี สิ่งที่พระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณเนี่ยได้รับจากพระแม่จันทาก็คือเกี่ยวกับด้าน อุบายในการปฏิบัติกรรมฐานสมาธินะครับบางครั้งเนี่ย ผู้รู้มันไม่แสดงตนขึ้นมาเนี่ยหรือการทำลายจิตให้เหนือผู้รู้ แม่ทาก็ใช้อุบายในการสอนก็คือให้เอาจิตเพ่งเข้าไปที่ผู้รู้ตรงนั้นเพื่อให้ผู้รู้มันแตกกระจายก็คือให้ฐานสมาธิให้มันแตกกระจายขึ้นมา เพื่อ จิตจะได้รู้เห็นในการเกิด สภาวะจิตที่เป็นทิพย์มากขึ้นนะครับนั่นคืออุบายต่างๆที่แม่จันทาท่านได้มีโอกาสได้อบรมหรือสอนปฏิบัติให้กับท่านพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณจนณวันนี้พระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณเนี่ยถือได้ว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงมากรูปหนึ่งในแวดวง พระเกจิรุ่นใหม่หรือว่าพระสายกรรมฐาน ที่เป็นที่รู้จักและก็ยอมรับนับถือของลูกศิษย์ลูกหา ทั้งหลาย นะครับปัจจุบันนี้ท่าน รับแขกหรือว่ารับศรัทธาญาติโยมอยู่ที่วัดป่าฉัพพรรณรังสีพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณ ผมก็เองก็มีเรื่องเล่าอยากให้เล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเองที่ เคยไปกราบเรียนกับท่านพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยลงสมัครเกี่ยวกับการเมือง พอลงสมัครไม่ว่าจะเป็นลงสมัคร ท้องถิ่นใดๆก็แล้วแต่เนี่ยผมจะโดนร้องเรียนตลอดเวลาเลยนะครับเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาแล้วก็ต้อง มีคดีความขึ้นมาต่างๆเนี่ย ผมก็เกิดความสงสัยตรงนี้ว่าเอ๊ะทำไมผมลงสมัครอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จึงต้องโดนร้องเรียนอะไรต่างๆทั้งจริงคนอื่นนี่ทำความผิด กฎหมายเลือกตั้งมากมายแต่เขากลับไม่ได้โดนร้องเรียนแต่ผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรผิด ก็โดนร้องเรียนตลอด จนทำให้การเงินก็ดีหรือว่าความวุ่นวายเกิดขึ้น จนไปถามครูบาอาจารย์ต่างๆก็ยังไม่ได้คำตอบที่ถูกใจ หรือว่าไม่ตรงจุดที่เราควรที่จะได้คำตอบมากกว่านั้น จึงได้มีโอกาสไปถามพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณ ท่านก็เผยกรรมให้เราทราบครับว่าในอดีตชาติเนี่ยเราเคยเป็นนักปกครองบ้านเมืองมาก่อนเคยเป็น ผู้นำในการปกครองบ้านเมืองมาก่อน แล้วก็ได้เกิดความวุ่นวายเกี่ยวกับการปกครองบ้านเมืองก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายในการเมืองการปกครองก็เลยตั้งจิตอธิษฐานเนี่ย บอกกล่าวเทพเทวดาบวงสรวงเทพเทวดาเนี่ยให้รับรู้ว่าข้าพเจ้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใดทั้งสิ้น ถ้าหากข้าพเจ้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง จะด้วยประการหนึ่งประการใดก็แล้วแต่ก็ขอให้ชีวิตมีความวิบัติมีความล่มจมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเป็นคำสาปคำแช่งให้ตัวเองเนี่ยเกิดความวิบัติในชีวิต ซึ่งหลังจากตายไปจากชาตินั้นแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้ว่า ผลกรรมตรงนี้มันจะติดตามมาในภพชาติปัจจุบัน ครั้นเมื่อผมเองเนี่ยได้ลงสมัครเกี่ยวกับการเมืองก็ถูกร้องเรียนตลอด ก็เลยมาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ เป็นผลกรรมนั้นมาจากอดีตชาติที่เราเคย จุดธูปบวงสรวงเทพเทวดาแล้วก็สาบาน สาปแช่งตนเองไว้นะครับถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองก็ขอให้ชีวิตโดนวิบัติต่างๆแล้วก็เลยได้รับกรรมผลในชาตินี้ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าอดีตชาติเนี่ยเราเคยทำอะไรไว้บ้างซึ่งพระอาจารย์สุริยันจันทวโนท่านก็เผยกรรมให้เราได้ทราบซึ่งอันนั้นเป็นกรรมที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้เพราะมันเป็นกรรมในอดีตชาติที่เราไม่รู้ว่าท่านรู้เห็นจริงเท็จแค่ไหนนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่เราคลายความสงสัยในระดับหนึ่งได้ แต่ว่าเรื่องที่เราสามารถสัมผัสท่านได้ผมสามารถสัมผัสท่านได้ กับญาณรู้เห็นของท่านพระอาจารย์สุริยันจันทวโนก็คือเกี่ยวกับเรื่องขายที่ดิน เกี่ยวกับเรื่องที่ดินครั้งหนึ่งผมไปติดต่อซื้อที่ดินแปลงหนึ่งที่อำเภอศรีดานะฮะเส้นถนนมิตรภาพจาก อำเภอศรีดาที่จะไปทางเมืองพลเนี่ย ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเจ้าของที่แปลงเนี้ยเป็นคุณป้าท่านหนึ่งนะครับอยู่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าของที่ดินแกจะขายในราคา8.5 ล้านนะครับ8,500,000 บาท ก็มีนายหน้าติดต่อให้ผมกับคุณป้าได้รู้จักกัน ผมก็เลยได้ขึ้น ไป วางเงินมัดจำที่ กรุงเทพกับคุณป้านะครับเป็นจำนวนเงิน 700,000 บาทเพื่อที่จะซื้อที่แปลงที่ต้องการ เมื่อไปมัดจำไว้เนี่ย 700,000 บาท ก็ขอต่อรองคุณป้าจากราคา8.5 ล้านเนี่ยก็ลดลงมาเหลือสัก8 ล้านได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วคุณป้าก็ไม่ยอมลดบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ไม่ลดให้8.5 ล้าน ผมก็เลยก็เห็นว่าที่มันสวยก็เลยอ่ะมัดจำไว้ 700,000 ครั้นว่า หลังจากนั้นก็เลยมากราบเรียนท่านพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณ ให้ทราบว่าอาจารย์ครับผมซื้อที่แปลงนี้ไว้เนี่ยแต่เจ้าของเขาไม่ยอมลดอะไรให้เลยขอต่อรองเท่าไหร่ก็ไม่ลด จู่ๆท่านก็บอกผมว่าไอ้เงินที่มัดจำเขาไว้ 700,000 น่ะ ให้เขากินมัดจำไปเลย อย่าเพิ่งซื้อ ผมก็ตกใจว่าอุ้ยแล้วทำไมจะไม่ให้ผมซื้อเงินมัดจำก็มัดจำไปแล้วตั้ง 700,000 เราเองก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ7 ล้านกว่าบาท เพื่อให้ครบ8.5 ล้านแล้วจู่ๆท่านบอกให้เรา ให้เขากินมัดจำไปเลย 700,000 บาท ผมก็เกิดความสงสัยว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นแต่ด้วยความที่เราเชื่อถือท่านนับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์ ก็เลยไปบอกนายหน้าว่าให้โทรบอกเจ้าของที่ดินแปลงนี้หน่อยว่า เงิน ที่ดินแปลงนี้คงจะไม่ได้ซื้อแล้ว ก็ขอให้กินมัดจำที่เรามัดจำไว้700,000 บาทไปซะ ปรากฏว่าไอ้นายหน้าก็ไม่อยาก ให้เราเสียมัดจำ เพราะตัวเองก็จะไม่ได้ค่านายหน้า ส่วนคุณป้าพอได้ฟังอย่างนั้นก็ตกใจแต่ก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมา จนถึงระยะเวลาวันหนึ่งเนี่ย พอถึงใกล้วันนัดที่เราจะ ซื้อขายที่ดินกันเนี่ย คุณป้าแกก็ มีความต้องการที่จะขายที่ดินจริงๆไม่ได้อยากกินมัดจำแกก็โทรมาบอกนายหน้าบอกว่าให้มาเอาให้มาซื้อต่อเถอะเพราะว่า เงินที่มัดจำเนี่ยก็ไม่มัดจำไม่กินมัดจำหรอกไม่รีบมัดจำหรอกก็จะให้เอาบวกอยู่ในวงเงิน8.5 ล้านเท่านั้นเอง เหมือนเดิม นะครับปรากฏว่าเราก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่เอาครับ 700,000 ก็ให้ป้ากินมัดจำไปซะ ก็ปรากฏว่า พอถึงใกล้ๆวันที่จะต้องมีการโอนจริงๆป้าแกก็ตื้อเข้ามาอีกว่า 700,000 ที่มัดจำเนี่ยจะไม่ลดให้แล้วนะ จะไม่คืนให้ก็จริงแต่ว่า จะลดราคาให้ที่ดินเนี่ยจากราคา8.5 ล้านให้เหลือ7.5 ล้าน แล้วก็ให้เอาเงินมัดจำที่ให้ไว้เนี่ย700,000เนี่ยมาหักลบออกได้เลย ผมก็ตกใจว่าเฮ้ย จากคนที่ไม่เคยลดให้เราสักบาทหนึ่งอ่ะแล้วจู่ๆเนี่ยก็มาขอให้เราซื้อที่ดินแล้วก็ลดให้เราอีก จาก8 ล้าน 5นะ8,500,000 บาทเหลือ7 ล้าน 5เราก็ตกใจว่าทำไมจู่ๆแกลดให้ต้องเป็นล้านบาท ซึ่งก่อนนี้เราขอลดแค่หมื่นสองหมื่นแกยังไม่ให้เลยไม่ต้องพูดถึงว่าไอ้จะขอลดราคาหลักล้านให้จู่ๆแกก็โทรมาเองบอกว่า ไอ้ที่ขอราคาลดอ่ะ500,000น่ะคงไม่ได้ลดให้หรอกแต่ลดให้1 ล้านบาทเลยก็คือเราจ่ายให้แกในวงเงิน7,500,000 บาท แล้วก็หักเงินที่เรามัดจำแกไปด้วย700,000 บาท ก็ปรากฏว่า พอถึงวันโอนเสร็จ แกก็รีบร้อนอยากจะขายให้ได้แล้วก็ยืนยันยังไม่อยากได้ก็เล่นเหมือนกับแบบดูเชิงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นประมาณเนี้ยนะครับซึ่งพระอาจารย์สุริยันเนี่ยท่านก็บอกผมว่าให้เขากินมัดจำไปเลยแต่พอเขาลดราคาให้ปั๊บผมก็เลยตัดสินใจไปกราบเรียนท่าน ก็ว่าราคาเนี่ยมันลดลงแล้วปุ๊บท่านก็ให้ซื้อเลย ในราคา7 ล้าน 5ผมก็เลยเกิดความแปลกใจว่า แล้วทำไมท่านถึงให้เรา ให้เขากินมัดจำบอกให้เขาเจ้าของที่กินมัดจำปรากฏว่า สิ่งที่มันเกิดผลอัศจรรย์กับผมในญาณรู้เห็นของพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณที่ผมได้สัมผัสก็คือว่า เจ้าของที่ดินเนี่ยไปบอกกับนายหน้าว่า ถ้าเขาไม่ได้เงินจาก ที่ดินแปลงที่จะขายให้ผมแปลงเนี่ย บ้านที่เขาอยู่ก็จะโดนยึด เพราะว่า เจ้าหนี้เขาเนี่ยยื่นโน้ตลิสต์มาแล้วว่าคุณต้องชำระภายในวันนั้นวันนี้ซึ่งถ้าเลยระยะเวลาที่ตกลงซื้อขายที่ดินกับผมไว้เนี่ยถ้าเกินระยะเวลานั้นแกก็จะไม่มีเงินไปไถ่ถอนที่ที่ก็คงจะโดนยึดต่างๆแกถึงต้องยอมขายที่ในราคา ลดลงมาให้ผม1 ล้านบาท นะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจว่าพระอาจารย์รู้ได้ยังไงว่า เจ้าของที่แปลงที่ผมจะซื้อเนี่ยเขามีภาระหนี้สินกับเจ้าอื่นอยู่บ้านเขาจะโดนยึด จึงยอมให้เขาเนี่ยสามารถลดราคาจากที่ดิน8 ล้าน 5เหลือ7 ล้าน 5ได้ มันแปลกตรงที่ว่าอาจารย์สุริยันจันทวัณโณเนี่ยไม่รู้จักกับเจ้าของที่แปลงที่ผมจะซื้อไม่เคยได้พูดได้คุยอะไรทั้งสิ้นแค่ผมบอกแค่ว่าเจ้าของที่แปลงเนี่ย ผมขอต่อรองเท่าไหร่เขาก็ไม่ให้ปรากฏว่า คุณป้าโทรมาบอกว่าเขามีปัญหาจริงๆต้องการให้เราซื้อที่แปลงนี้ ก็ได้ซื้อให้เพราะว่าแกเดือดร้อนว่าจะโดนยึด ซึ่งเราก็เลยเข้าใจเลยว่าพระอาจารย์รู้เห็นสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่อัศจรรย์สำหรับตัวกับผมมากที่รู้ว่า ท่าน ไม่รู้จักชื่อเจ้าของที่แปลงนี้แต่ท่านทำไมรู้ว่า ป้าคนเนี้ยมีภาระหนี้สินจะต้องโดนยึดจะโดนยึดบ้านยึดช่อง ท่านก็เลยออกอุบายให้ผมเนี่ย ไปขอบอกคุณป้าว่าเงินมัดจำที่ให้ไปเนี่ยไม่เอา ไม่ได้ซื้อที่ดินกันคุณป้าสามารถกินมัดจำไปได้เลย ก็ปรากฏว่าเจ้าของที่เนี่ยก็มาเผยความจริงให้ทราบว่าถ้าไม่ขายให้ก็ไม่ได้เงิน แล้วก็บ้านที่อยู่ก็จะโดนยึดต่างๆ